สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอน setting เกี่ยวกับเกม PUBG นะครับว่า ให้ยังไงภาพปรับภาพยังไงให้ลื่นนะครับ แล้วก็ trick ต่างๆในการเล่น PUBG นะครับผม ผมเป็นภาษาไทยเนาะจะได้เข้าใจกันง่าย ส่วนภาพความละเอียดนะครับ ผมใช้เป็น 1728 คูณ 1080 ซึ่งพูดตรงๆก็คือนักแข่งจะใช้กันอยู่แค่ 2 ที่ไม่ใช่แค่ดิ ที่ผมเห็นอะทั่วๆไปจะมี 1728 กับ 1920 นะครับ 2 ตัวนี้ ส่วนไอ้จำกัด FPS ในล็อบบี้แหละ แล้วแต่เลยครับ อันนี้แต่ผมปรับเป็น 60 แล้วก็จำกัด FPS ในเกมนะครับ ผมเป็นไม่จำกัดครับ frame rate แบบราบรื่นนะครับ ผมปิดไว้ ส่วนความสว่างครับ ก็ ของผมใช้เป็น 60 เท่ากันทุก map ครับ อัตราการแสดงผลคือ ความละเอียดในเกมนะครับ ของผมใช้เป็น 100 แล้วก็ FOV ใช้เป็น 95 หรือบางคนจะปรับเป็น 103 ก็ได้ครับ ผมเป็น 95 เนาะ ส่วน คุณสมบัติกราฟิกนะครับ ลบรอยหยัก post processing เงา ผมใช้เป็นต่ำ very low หมดเลยครับ ต่ำมาก ลักษณะพื้นผิว อันนี้คือแล้วแต่การ์ดจอนะครับ แต่ผมก็ แนะนำให้เป็นต่ำมากแล้วแต่ผมเล่นเป็นระดับกลางครับ เอฟเฟกต์ใบไม้เป็นต่ำมากหมดเลย ระยะการมองเห็นเป็นต่ำ ความคมชัด อันนี้ผมปิดนะครับ VSync ปิด ไม่จำเป็น ภาพสั่นไหวปิด DirectX 11 นะครับ น่าจะเสถียรสุดนะตอนนี้แล้ว ส่วนเรื่องเสียงก็อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนครับ ควบคุม อันนี้ก็ผมบอกไว้ก่อนว่าผมเล่น DPI เมาส์ 1600 ของ Logitech G Pro Wireless นะครับ นี่ 1600 ก็จะไวนิดนึงหน้าเดสก์ท็อป แต่ว่าในเกมก็ใช้เป็น 20 ความไวทั่วไป ความไวแนวตั้ง 1.1 ในการเล็ง ผ่านศูนย์เล็งใช้กล้องเป็น 20 นะครับ setting เดียวกับทิเกตันนะ ผมไปดูเขามา <laughs> แล้วก็แบบมันเข้าข้อ ส่วน ADS จะนำให้เป็นจับครับ แล้วก็มาดู trick ในการตั้งค่าปุ่มนะครับ ADS ตัวนี้ ปรับเป็นคลิกขวา ส่วน เล็ง ADS ตัวเนี้ย มันจะแบบเดินแล้วก็เล็งอะแต่ว่าไม่ได้ขึ้น scope นะ ปุ่มเนี้ยแล้วแต่ความถนัดครับ นี่ ซูมเข้าซูมออกขว้าง ส่วนนี้เป็น ภาพแผลของผมจะใช้เป็นปุ่ม เมาส์ ข้างๆเมาส์นะครับ ปุ่ม ตัวซ้ายล่าง แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องดื่ม ปุ่มข้างเมาส์เหมือนกันตัวบน รถก็อันนี้ปกติครับ จะมาดูที่นั่งในพาหนะนี่ อันเนี้ยคือทริคในการขับรถให้ไวสลับที่นั่งไวขึ้น W เนี่ยคือเป็นเบาะหนึ่งอยู่แล้ว ปกติเราขึ้นรถเรากด W ปุ๊บรถไปเลยใช่ไหม ปุ่ม E คือเบาะ2ใช้ในการเคมายคือกด E แล้วกด W ค้าง เราจะเคมายแล้วก็ถ้าสมมุติเราจะไม่เคมายต่อ เรากด W ซ้ำอีกรอบหนึ่งรถก็จะขับต่อไม่สะบัดนะครับ อันนี้คือการขับแบบไม่สะบัด นี่ก็ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ กุยวีกล้องติดตามพวกนี้คือปกติเลย ผมไม่ได้ปรับอะไรละ แล้วก็การเล่นผมเล่นเป็นตาบอดสีน้ำเงิน วงเลยเป็นสีเขียว ส่วนเป้าผมเป็นสีแดงครับ สีเขียว สีน้ำเงินปรับเป็น0ความไวปกติ ชื่อในคิวฟีดไม่ซ่อนครับ เปิดปกติแสดงวัตถุจับต้องได้พื้นหลังของเข็มทิศ อันนี้ไม่จำเป็นครับ แล้วแต่จะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้ คือพวกนี้ก็คือปกติปกติปกติสำหรับใครที่อยากให้ปืนอะเสียงดังแก๊ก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 เวลา reload นะ ให้ไปปิดตรงคำว่าบรรจุกระสุนอัตโนมัตินะครับ เนี่ยคือมันจะเกรียนมากเลยเว้ยในเกมอะคือแบบมันกวนตีนอะคือแบบแก๊ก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 ครับก็ประมาณนี้